พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างเมืองโรงสีข้าวนะครับ มาคุยกันเรื่องของตะแกรงกลมคัดเกรดข้าวนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 3.5 นะครับสำหรับคัดข้าว รวมนะครับ แล้วก็แยกข้าวหักเล็กนะครับ ออกอีกช่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะนำมาติดตั้งเสริมกับโรงสีที่ไม่มีระบบตะแกรงกลมนะครับ ความเหมาะสมนะครับ แนวความคิดผมนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับสีข้าว ภายในชุมชนนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันยังได้ออกมาเป็นข้าวรวมที่มีความสวยนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งก็จะเป็น ข้าวหักเล็กนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นปลายข้าวก็ปลายข้าวขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตะแกรงกลมตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ข้าวรวมที่เราคัดออกมานะครับ เพื่อให้ชาวบ้านนะครับ มีความสะอาดนะครับ แล้วก็ ไม่หักจนมากเกินไปนะครับ ก็จะสามารถ สีข้าวในชุมชนได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เบอร์ 3 ครึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ